สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ กับช่องพลายอาร์มนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มา มาทานผลไม้นะคะ เป็นโต๊ะจีนช้างนะคะ ได้รับเชิญนะคะ ได้รับเชิญให้มาทานโต๊ะจีนนะคะ บ้านน้องเมตตานะคะ บ้านน้องเมตตา ช้างที่มาก็จะมี
คนที่ส่งเงินมาก็
บุญชูเก้านิ้วนะคะ สายบุญชูเก้านิ้วนะคะ เชือกถัดไปแม่พันธุ์ไม่รู้จักนะคะ
บางคนยังไม่ได้ส่งเงินมาเลี้ยงช้าง
ส่วนเชือกที่สามนะคะชื่อว่าน้องเมตตานะคะ
ก็มาเอาบุญช่วยกัน
น้องเมตตา
ให้
แล้วก็พลายบุญส่งนะคะ บุญส่ง
ไม่ได้ผม
แล้วก็
ครับ
พลายอาร์มของเรานะคะ พลายอาร์มนะคะ พลายอาร์มหนุ่มหล่อนะคะ หนุ่มหล่อสุดสวยสุดหล่อของเรานะคะ อ่า ถัดมาก็จะเป็นซีโดโดโดนะคะ แล้วก็พี่นิ้งหน่องนะคะ อ่า ก็ขอบคุณไปยัง อ่า บ้านน้องเมตตาด้วยนะคะ ที่เชิญพี่อาร์มมา ทานผลไม้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบผลไม้ให้น้องช้างได้ทานนะคะ ก็ นานแล้วนะคะ เราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ วันนี้มีโอกาสนะคะ ก็เลย ถ่ายคลิปลงให้พี่ๆ ลงให้แม่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ พี่อาร์มเรากินอย่างเดียวเลยนะคะ
ก็
พี่ดิ้งหน่องนะคะ
เราได้ชม
พี่ดิ้งหน่องนะคะ พี่โดโดโดนะคะ
อาหาร ช้างไปทานอาหาร
วันนี้ก็พ่วงกับน้องบุญส่งมานะคะ วันนี้นะคะ
การหน้าก็จะก็จะไม่ได้มาอีกครั้ง
เดี๋ยวส่วนข้างหลังนี้นะคะ ข้างหลังนี้จะเป็นน้องลักกี้หรือเปล่านะ น้องลักกี้นะคะ น้องลักกี้ นี่เลยนะคะ อันนี้จัดพิเศษให้นะคะ จัดพิเศษให้ ช้างน้อยนะคะ ช้างน้อย กินอยู่ใน กินอยู่ในคอกนะคะ จัดพิเศษให้เด็กๆเลยนะคะ อันไหน อันไหนน้องลักกี้คะ
ยางตามมะนะ
เชือกไหนคะ <laughs>
นี่นี่อยู่นี่
เด็กๆนะคะ เด็กๆก็อยู่ในคอกเลยนะคะ จัดพิเศษเลยนะคะ จะเป็นซีดอโดโดนะคะ
สามสาวนี่
สามสาว
มาวิ่งสามสาวนี่
<laughs> สามสาวบ่
สามสาวครับเจต้นโบ
<laughs> เพลงเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
อ่านั่นยังวาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
<laughs>
วันนี้ ช้างเยอะเลยวันนี้
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างหน้านะคะ นี่ก็จะเป็น อ่าพลายนิ่งหน่องนะคะพลายนิ่งหน่อง อ่าพี่อาร์มของเรานะคะ กับควานชาตินะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพลายอาร์มด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ